หน่อไม้ต้มกระดูกหมูนะครับ เป็นดอกหน่อไม้สดนะครับ แล้วก็กระดูกหมูแบบนี้นะฮะ หรือจะเอาติดกระดูกอ่อนด้วยก็ได้นะครับ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยกระดูกอ่อน
จะอร่อยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเราเอากระดูกหมูต้มใส่ในน้ำก่อนนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ครับ เอามาต้มไฟนะครับ ตั้งให้เดือดเลยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ใช้ระยะเวลาหน่อย กระดูกหมูเริ่มสุกแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามีหม้อตุ๋นครับ เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อตุ๋นต่อได้ ปล่อยให้เดือดงี้อีกสักพักก่อนครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวเอาหน่อไม้สดใส่นะครับ แล้วก็รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง
ตำราแม่นี่ใส่นี่ด้วยรากผักชีตำกับกระเทียม
นะครับ นี่ตำราสูตรของคุณแม่ครับ
รากผักชี
ใส่รากผักชีตำกับกระเทียมด้วยนะครับ
พริกไทย
พริกไทย กระเทียม รากผักชี
พริกไทย
จะได้รสชาติเข้มข้นหน่อยครับ ไม่จืด
เดือดอีกทีแล้วก็ใช้ได้
ท้ายครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอาไป
ใส่หม้อตุ๋น
ใส่หม้อตุ๋น ตุ๋นให้
กระดูกมันเปื่อย
กระดูกอ่อนเปื่อยนะครับ